นายกเทศมนตรีร่วมแถลงข่าวจัดการแข่งขัน มังกี้เทล สองพันยี่สิบ กระตุ้นท่องเที่ยว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องเกียรติยศ โรงเรียนทีปราพิทยา นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรี นายเจรวัฒน์เชียงจันทร์ ประธานชมรมแม่น้ำไบ นายนพดลขามะลิ ปลัดอาวุโสอำเภอเกาะสมุย นางพิงแขนชื่อจุ้ย ผู้อำนวยการโรงเรียนทีปราพิทยา ชมรมแม่น้ำไบ นายอำนาจโชติช่วง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เขตพื้นที่เกาะสมุย และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงข่าวการวิ่งเทรล รายการ มังกี้เทรล สองพันยี่สิบ จัดโดยชมรมแม่น้ำไบ ร่วมกับเทศบาลนครเกาะสมุย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุย สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย สภาอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี บริษัททีละเก้าจำกัด ร่วมจัดการแข่งขันวิ่งเทรล รายการ มังกี้เทรล กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การแข่งขันครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของเกาะสมุย รวมถึงการรณรงค์ให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย ส่งเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างประชาชน นักท่องเที่ยว ผู้ประกอบการ หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน พื้นที่บริเวณใกล้เคียง พร้อมทำให้การสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีกล่าว ว่าสำหรับการแข่งขันวิ่งเทรล ชมรมแม่น้ำไบเดินมาถูกทางแล้ว เพราะเกาะสมุยมีศักยภาพ มีธรรมชาติที่สวยงาม สามารถเป็นจุดขายสำหรับผู้ที่ชอบออกกำลังกายประเภทนี้ พร้อมทั้งให้กำลังใจแก่ผู้จัดงานและผู้ที่เกี่ยวข้องประสบความสำเร็จในการจัดงาน พร้อมทั้งยืนยัน ว่าในอนาคตหากมีช่องทางสนับสนุนการจัดงาน เทศบาลนครสมุย พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ด้านนายเจรวัฒน์เชียงจันทร์ ประธานชมรมแม่น้ำไบกล่าว ว่าปีก่อนหน้านี้ ทางชมรมมีการจัดการแข่งขันสมุยครอสคันทรีถึง สี่ ครั้ง ได้รับการตอบรับการเข้าร่วมแข่งขันจากนักท่องเที่ยวกลุ่มที่รักด้านการวิ่งเทรล ซึ่งเป็นกีฬาที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบัน ลักษณะของกีฬาวิ่งเทรล คือการวิ่งในเส้นทางธรรมชาติ วิ่งผ่านป่าสมุย ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมาก ทำให้สามารถสร้างจุดขายด้านการท่องเที่ยวได้ ปีนี้ทางผู้จัดงานมีการปรับเปลี่ยนชื่องาน เพื่อให้สื่อถึงสัญลักษณ์ของเกาะสมุยมากยิ่งขึ้น ภายใต้ชื่อ มังกี้เทรล สองพันยี่สิบ เป็นสัญลักษณ์ลิง ซึ่งสามารถสื่อถึงเกาะสมุยที่เป็นแหล่งส่งออกมะพร้าวอันดับต้นๆของประเทศ อีกทั้งเป็นการเปิดสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆของเกาะสมุย ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักมากยิ่งขึ้น
ภาพรวมแล้วมันเป็นการประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญยิ่งคือ ผมว่าเราเดินมาถูกทางนะครับ จากไม่ว่าจะเป็น แม่น้ำไม้ไม่ว่าจะเป็นชมรมวิ่งเนี่ยเรามาถูกทางแล้วนะครับที่ถ้าพูดเล่นๆก็เราสักเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สามารถจะเป็นจุดขายได้นะครับและบริบทของเมืองเราก็เหมาะสมที่สุดเลยนะครับเหลือต่อยอดนิดเดียวนะครับแล้วเราจัดประจำทุกปีแล้วมันมันมีอะไรที่ดีมากๆถ้าพูดแล้วขนลุกอะนะก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับที่ร่วมกันจัดนะครับร่วมกันทำอยากขอเชิญชวน นักกีฬามาเที่ยวมาสัมผัสกับสมุยนะครับแล้วในส่วนของผลไม้เราก็มีหลากหลายนะครับต่อไปตอนนี้ ทุเรียนอาจจะน้อยแล้วนะครับต่อไปอาจจะมาเข้าหน้าทุเรียนก็ได้คุณเบนนะใช่ไหมที่เยอะๆอะไรแบบนี้นะจุดขายดีมากๆเลยนะครับก็ก็มั่นใจว่าสำเร็จแน่นอนตัวนี้นะแล้วมันก็จะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้กำลังใจครับขอให้กำลังใจ
ชื่นชมนะครับ ผู้ร่วมงานทั้งหมดผู้ที่จัดงานนี้ขึ้นทั้งหมดนะครับ หลายปีแล้วที่ผมทราบว่า ท่านจัดได้ดีมากประสบความสำเร็จ มากมายนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเชื่อในศักยภาพของผู้จัดเท่าที่ผม
ครับแต่ว่าตอนนั้นก็ติดปัญหาเรื่องของการเรื่องอุทยานเส้นทางอุทยาน ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามกำหนดแต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดี
ได้บ่งบอกว่าขณะนี้เกาะสมุยเป็นสถานที่ที่พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวจากทุกภาคส่วนได้เข้ามาเยี่ยมเยือนนะคะในอำเภอเกาะสมุยนะคะเพราะว่าในการที่ถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะในอำเภอนี้